นี่คือเนื้อนางเงือกที่เชื่อกันว่าจะทำให้เป็นอมตะแต่หลังจากชาวประมงสามคนกินมันเข้าไปคนหนึ่งก็กลายร่างเป็นอสูรกายและตายในทันทีอีกคนหนึ่งในวันต่อมาก็ตายบนชายหาดเพราะเส้นเลือดในร่างกายแตกมีเพียงเด็กชายผอมแห้งคนหนึ่งชื่อยูตะที่รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์หลังจากนั้นชายหนุ่มก็แต่งงานและค่อยๆลืมเรื่องราวของนางเงือกแต่เนื้อของนางเงือกทำให้เขากลายเป็นอมตะแม้เวลาจะผ่านไปห้าสิบ ปียูตะก็ยังคงมีรูปร่างเหมือนชายหนุ่มอายุยี่สิบ ปีแต่ในทางกลับกันภรรยาของเขากำลังจะแก่ตายความเป็นอมตะที่ไร้ความหมายนี้ทำให้ยูตะเองรู้สึกหวาดกลัวภรรยาแนะนำให้ยูตะออกตามหานางเงือกบางทีถ้าเขาหาเจอเขาอาจจะถอนคำสาปอมตะนี้ได้อย่างไรก็ตามการตามหานี้ก็ดำเนินมาห้าร้อยปีแล้ววันนี้ยูตะบังเอิญผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่งกลุ่มคุณยายถือสามง่ามก็เรียกเขาไว้และถามเขาสารพัดหลังจากที่ยืนยันแล้วว่ายูตะอยู่คนเดียวหญิงชราจึงใช้ไม้เสียบแทงทะลุท้องของยูตะทันทีหลังจากนั้นคนอื่นๆก็กรูกันเข้ามาฟันแทงจนกระทั่งยูตะไม่ตอบสนองใดๆพวกเขาจึงหยุดในที่สุดพวกเขาก็โยนยูตะลงไปในถ้ำคนปลาเหล่าอสูรกายในนั้นจะกินเขาจนหมดส่วนสาเหตุที่พวกยายแก่พวกนี้ใจร้ายขนาดนี้ก็เป็นเพราะพวกเขามีความลับที่เปิดเผยไม่ได้สิบห้าปีก่อนพวกเขาได้พาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเจินยูมาจากข้างนอกถึงแม้จะดูแลเธออย่างดีมาตลอดแต่พวกเขากลับกักขังเจินยูไว้ในบ้านภายนอกดูเหมือนจะปฏิบัติกับเจินยูเหมือนเจ้าหญิงแต่ที่จริงต้องการใช้ประโยชน์จากเจินยูอีกแล้วเพื่อให้บรรลุเป้าหมายชั่วร้ายบางอย่างตอนนี้เจินยูโตขึ้นแล้วพวกมันก็รวมตัวกันเพื่อดำเนินแผนการก่อนอื่นในหมู่พวกมันต้องมีคนเสียสละและคนที่ถูกเลือกก็คือผู้หญิงสาวสวยและอายุยืนที่สุดคนนี้คืนนั้นพวกเขาพาหญิงสาวไปที่ถ้ำคนปลาเพื่อทำพิธีหญิงสาวถอดเสื้อผ้าตามที่พวกเขาต้องการและเดินลงไปในสระน้ำด้วยความเต็มใจพร้อมกับเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองพวกเขาฆ่าหญิงสาวหลังจากตายหญิงสาวก็เผยร่างจริงเป็นคนปลาจากนั้นหญิงชราดึงบางอย่างออกมาจากหางของเธอหั่นเนื้อชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นหลังจากกลับมาพวกมันก็เอาเนื้อนางเงือกมาทำอาหารหลอกให้เจินวีกิน แผนการของพวกมันใกล้จะสำเร็จแล้วในเวลาเดียวกันยงไทในถ้ำนางเงือกก็ฟื้นขึ้นมาเขาพบว่านางเงือกถูกแทงตายทันทีเขาตามหามาห้าร้อย ปีในที่สุดก็พบจุดหมายดังนั้นคืนนั้นอุมิโบซุจึงบุกเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆเขาอยากรู้ให้แน่ชัดเรื่องราวของนางเงือกเป็นอย่างไรกันแน่ทว่าสิ่งที่เขาได้รับมีเพียงตรีศูลแหลมคมพวกยายแก่พวกนั้นยังคงอยากจะฆ่าเขาอีกครั้งเมื่อเห็นสถานการณ์เริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆยงแทจึงต้องคว้าฉมวกและจับจินยูเป็นตัวประกันเขาตั้งใจจะพาจินยูวิ่งหนีออกไปแต่ไม่คาดคิดว่าขาของจินยูจะถูกล่ามโซ่เอาไว้ดังนั้นเขาจึงต้องฉีกผ้าห่มเป็นริ้วๆมัดพวกเขาสองคนไว้ด้วยกันแล้วแบกมายูวิ่งออกมาระหว่างทางมายูก็ยังคงดิ้นรนแต่เมื่อเธอเห็นแม่บุญธรรมที่เลี้ยงดูเธอมาสิบห้า ปีก็ต้องการจะฆ่าเธอด้วยเธอก็หยุดดิ้นทั้งสองไม่มีที่ไปแล้วต้องกลับไปหลบในถ้ำของมนุษย์เงือกอีกครั้งที่นี่อุมิได้ช่วยมานะแกะเน็กไทออกทันทีและพันผ้าแผลให้เขาอย่างเบามือเมื่อสัมผัสได้ถึงความหวังดีของอุมิมานะก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับเขาเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วจากนั้นเขาก็ถามอุมิว่าจะทำอะไรต่อไปอุมิกลับบอกว่าเขาจะไม่ไปไหนแล้วเขาก็เล่าทุกอย่างให้ฉันฟังแต่ก่อนที่ยุนทาจะเล่าจบมานากะก็ผล็อยหลับไปเพราะความเหนื่อยล้าในความฝันมานากะก็นึกถึงภาพเหตุการณ์ตอนเด็กๆเธอไม่เข้าใจว่าทำไมยายถึงอยากฆ่าเธอด้วยในขณะที่มานากะกำลังเสียใจทันใดนั้นก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นในถ้ำมีสัตว์ประหลาดคลานออกมาอย่างช้าๆมันอ้าปากกว้างพุ่งเข้าใส่ทั้งสองคนถึงแม้ยูตะจะใช้ตรีศูลแทงสัตว์ประหลาดได้ทันเวลาแต่มันก็ไม่สามารถฆ่ามันได้ต้องใช้ยาพิษ เมื่อเห็นว่าการโจมตีไม่ได้ผลยูตะจึงแบกมาอยู่ไว้บนหลังผมคลานออกมาจากถ้ำนางเงือกโดยไต่ไปตามผนังถ้ำหลังจากที่ออกจากถ้ำนางเงือกแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ไม่ได้ตามมาจริงๆแต่รูปร่างของสัตว์ประหลาดตัวนั้นทำให้ยูตะนึกถึงเพื่อนร่วมทางที่เคยกินเนื้อนางเงือกแล้วกลายเป็นสัตว์ประหลาดเพื่อไขข้อข้องใจยูตะจึงตัดสินใจเสี่ยงไปถามพวกยายแก่พวกนั้นมานะก็อยากไปด้วยเหมือนกันแต่เพราะเธอต้องใส่ตรวนที่ข้อเท้านานกว่าสิบปีทำให้ตอนนี้ขาของเธอยังยืนไม่มั่นคงด้วยความจำเป็นมานะจึงทำได้แค่รอให้ยูตะกลับมาจากนั้นยูตะก็เดินไปที่หมู่บ้านไม่นานนักพวกยายแก่ก็รุมล้อมเขาแต่ยูตะใช้ที่อยู่ของมานะมาข่มพวกยายแก่ให้พวกมันเล่าเรื่องคนเงือกให้พรรคพวกฟังเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันเล่นตุกติกอุมิโบะจึงทุบถ้วยชาแตกหยิบเศษถ้วยขึ้นมาแล้วกรีดแขนตัวเองหลังจากนั้นบาดแผลก็หายอย่างรวดเร็วต่อหน้าต่อตาเมื่อเห็นดังนั้นยายแก่ก็เดาได้ว่าอุมิโบะกินเนื้อคนเงือกแต่เธอก็ยังไม่ยอมบอกความจริงกับยูตะกลับบอกว่าถ้านายคิดว่าการเป็นอมตะมันทรมากทำไมนายไม่ตัดหัวตัวเองทิ้งล่ะเห็นได้ชัดว่ายูตะไม่ได้ต้องการจะตายเขาแค่อยากกลับไปเป็นคนปกติและในการสนทนาต่อไปยูตะก็ค่อยๆรู้ความลับของพวกเงือกปรากฏว่ามนุษย์ที่กินเนื้อเงือกจะสามารถมีชีวิตอมตะได้แต่ในทำนองเดียวกันเงือกที่กินเนื้อมนุษย์ก็จะสามารถมีชีวิตอมตะได้เช่นกันอย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกมันต้องการกินไม่ใช่มนุษย์ทั่วไปแต่เป็นหญิงสาวที่ได้มีชีวิตอมตะจากการกินเนื้อเงือกหญิงชราเหล่านี้ทุกๆ สองสาม ทศวรรษจะไปยังหมู่บ้านของมนุษย์เพื่อลักพาตัวเด็กทารกเพศหญิงไปทำการทดลองแต่เนื้อของนางเงือกก็เป็นพิษร้ายแรงเช่นกันบางคนทนพิษไม่ไหวก็ตายทันทีถึงแม้จะรอดชีวิตมาได้ก็จะกลายเป็นมนุษย์เงือกครึ่งคนที่มีรูปร่างน่าเกลียดใช้ชีวิตต่อไปด้วยสภาพที่น่าเวทนาส่วนเธอเจินบีก็คือผลผลิตจากการทดลองที่ประสบความสำเร็จและสมบูรณ์แบบที่สุดของพวกเขาในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาหลังจากที่รู้ความจริงอุมิก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเขาตะโกนว่าเขาจะไม่ยอมยกมานากะให้พวกนั้นแต่หลังจากนั้นไม่นานมานากะก็ถูกจับตัวไปในเวลาเดียวกันเธอก็ใช้ฉมวกแทงเข้าที่ท้องของอุมิถึงแม้ว่าเธอจะไม่สามารถทำให้อุมิกลับมาเป็นคนปกติได้แต่มันสามารถยุติความเจ็บปวดอมตะของเขาได้นั่นคือการใช้ยาพิษเพื่อฆ่า ยอนเธอยาพิษชนิดนี้ทำมาจากซากนางเงือกและยาพิษที่หมักไว้หอกที่แทงทะลุยอนเธอถูกเคลือบด้วยยาพิษเต็มที่ดังนั้นครั้งนี้ยอนเธอต้องตายอย่างแน่นอนแต่ใครจะไปคิดว่ายอนเธอจะไม่ยอมรับชะตากรรมแต่ยายเฟ เผาเขาบุกเข้าไปช่วยมาอยู่และจุดไฟเผาห้องนั้นหลังจากนั้นเขาก็พามาอยู่หนีไปจากที่นั่นไม่มีที่ไปแล้วพวกเขากลับไปซ่อนตัวในถ้ำคนปลาอีกครั้งเพราะโดนพิษบาดแผลของยูตะจึงไม่หายสักทีโชคดีที่มายูช่วยดูแลเขาดูดพิษออกให้ทีละนิดดูดพิษทั้งหมดออกจากตัวเธอยงแทเพิ่งรอดตายมาได้ในอีกสถานการณ์หนึ่งพวกยายแก่ตามรอยเลือดจนเจอปากถ้ำที่ยองแทซ่อนตัวอยู่แต่พวกนางกลัวคนปลานักรบในถ้ำจึงไม่กล้าเข้าไปแล้วเธอก็เตรียมที่จะเปิดประตูระบายน้ำใช้กระแสน้ำบังคับให้เจินหงือและคนอื่นๆออกมาข้างนอกพร้อมกับการเปิดประตูระบายน้ำกระแสน้ำก็ไหลทะลักลงมาทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วในที่สุดน้ำก็ไหลมารวมกันที่ถ้ำเผาคนปลาพัดพาเหล่าคนปลาพร้อมกับย่งไทและคนอื่นๆออกสู่ทะเลและเหล่าหญิงชราก็มาถึงทางออกตั้งแต่เช้าแล้วพวกเธอรอคอยให้ผู้คนหลั่งไหลออกมาพวกเธอถอดเสื้อผ้าของมนุษย์ออกพร้อมกันเผยร่างจริงของนางเงือกออกมาทีละคนงานเลี้ยงฉลองอันบ้าคลั่งของพวกเธอกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแค่กินเนื้อปลานิดเดียวพวกเธอก็จะกลับมาสาวและสวยอีกครั้งแต่ตราบใดที่ยงไทยังอยู่ที่นี่ห้ามไม่ให้พวกมันบรรลุเป้าหมายเด็ดขาดเห็นเพียงยงไทรีบพาเจินอยู่ว่ายน้ำเข้าฝั่งอย่างรวดเร็วหลังจากจัดการให้เจินอยู่เรียบร้อยแล้วเขาก็ถือตรีศูลสู้กับคนเงือกอย่างเอาเป็นเอาตายแต่ในจังหวะนั้นหญิงชราได้ย่องมาด้านหลังสนามรบอย่างเงียบๆเตรียมฉวยโอกาสฆ่าเจินอยู่โชคดีที่ในช่วงเวลาคับขันเจินงอฟื้นขึ้นมาทันเวลาเธอต่อสู้กับยายแก่สุดชีวิตในที่สุดก็สามารถผลักยายแก่ออกไปได้ในขณะนั้นยายแก่ก็รู้ทันทีว่าแผนการทั้งหมดของพวกมันล้มเหลวแล้วเพราะนางเงือกได้กลับคืนสู่ร่างเดิมถึงแม้จะกินเจินงอได้ พวกเขาก็จะไม่สามารถกลับไปเป็นมนุษย์ได้อีก หลังจากเรื่องทุกอย่างสงบลง เธอก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอ แท้จริงแล้วเธอก็เหมือนกับยูตะและมานะ คือคนที่กินเนื้อนางเงือกเพื่อที่จะมีชีวิตอมตะ แต่เมื่อมองไปทั่วโลก มีเพียงนางเงือกเท่านั้นที่ยอมรับเธอ ที่นี่ เธออาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็แค่มีชีวิตอยู่ไปวันๆ ไม่มีความสุข แค่มีชีวิตอยู่เท่านั้น แต่ยูตะกลับพูดว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับผม เขาแค่อยากจะหนีไปกับมานากะตามรอยคนเงือกไป เพื่อหาวิธีกลับไปเป็นคนปกติ เป็นแบบนี้การผจญภัยของพวกเขาทั้งสองจึงเริ่มต้นขึ้น ศพชายคนหนึ่งถูกพัดมาเกยตื้นที่ชายหาด แต่แปลกที่เขากลับฟื้นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้น และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาฟื้นขึ้นมา พูดให้ถูกคือ นี่เป็นครั้งที่สี่แล้ว ชายคนนั้นบอกว่าเขาชื่อยูตะ เมื่อหลายปีก่อนเขาได้กินเนื้อของนางเงือกเข้าไป เขาจึงได้รับความเป็นอมตะ อย่างไรก็ตาม ความเป็นอมตะไม่ใช่สิ่งที่เขาปรารถนา เขาแค่อยากใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ ดังนั้น ยงแทพยายามมองหาวิธีที่จะกลับมาเป็นคนปกติ หลังจากนั้นเขาก็ได้พบกับหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งชื่อสา ผู้หญิงคนนั้นคอยยุยงให้คนอื่นออกตามหานางเงือก และยงแทบังเอิญได้ยินมาว่าแค่หาเจอนางเงือกก็จะมีวิธีกลับมาเป็นคนปกติได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงออกเดินทางไปกับผู้หญิงคนนั้น ใครจะไปคิดยังไม่ทันได้เจอคนเงือกกลับเจอภัยพิบัติทางทะเลซะก่อน เรื่องราวต่อจากนี้ก็เลยเกิดขึ้น หลังจากฟังเรื่องราวของยูตะจบ รินโกก็เดาได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนั้นคือภรรยาของโจรสลัดตาเดียวข้างบ้าน หล่อนเอาแต่โม้ว่าเนื้อนางเงือกสามารถช่วยให้มนุษย์เป็นอมตะได้ และยุยงให้โจรสลัดออกตามหานางเงือกอยู่เรื่อย เพราะพ่อของหล่อนนอนป่วยติดเตียงมานานหลายปี ถ้าหาเนื้อนางเงือกมารักษาได้ ท่านก็คงจะหายดี และการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของยงแทในตอนนี้ ก็เหมือนจุดประกายความหวังในชีวิตของหล่อนขึ้นมา เรื่องนี้ทำให้เธอเชื่ออย่างสนิทใจ ว่าเนื้อนางเงือกไม่ได้เป็นแค่ตำนาน แต่มีอยู่จริงและได้ผล ดังนั้นเธอและยูตาจึงนัดกัน รอจนกว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวขึ้นทะเลสงบที่สุดจะออกเรือไปหานางเงือกด้วยกัน แต่เรือของหมู่บ้านไม่สามารถให้ยูตายืมได้ตามใจ ดังนั้นก่อนหน้านั้นยูตาต้องทำงานร่วมกับชาวบ้าน พวกเขาออกไปจับปลาร่วมกัน ไปตลาดขายของด้วยกัน ค่อยๆ ยูตาก็ปรับตัวเข้ากับชีวิตที่นี่ได้อย่างสมบูรณ์ ส่วนรินก็เริ่มมีใจให้เขา เธอจะอยู่ต่อหน้ายูตะแล้วก็ตั้งใจใส่ชุดสวยที่ปกติจะใส่เฉพาะตอนออกเรือน และยังถามยูตะด้วยความอยากรู้ว่าถ้าหากสามารถกลับไปเป็นคนธรรมดาได้ เขาจะเลือกอยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงไหม อย่างไรก็ตามยูตะไม่รู้ถึงความในใจของรินโกะเขาเพียงตอบกลับไปอย่างขอไปที แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่กำลังตั้งร้านขายของที่ตลาด ผู้หญิงที่ชื่อซูนาก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ตอนที่ฉันเห็นยูตะครั้งแรก ฉันดูตกใจมาก เพราะฉันเห็นกับตาตัวเองว่ายูตะประสบอุบัติเหตุ แต่ตอนนี้ยูตะกลับมีชีวิตอยู่ หรือว่าเขาจับนางเงือกและกินเนื้อนางเงือกไปแล้ว เพื่อพิสูจน์ความคิดของฉัน ซูนาจึงหยิบปิ่นปักผมที่อยู่ข้างๆ แล้วแทงเข้าไปที่ฝ่ามือของยูตะอย่างแรง แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือบาดแผลของยูตะไม่ได้หายทันที เมื่อเห็นแบบนั้นซูน่าดูเหมือนจะผิดหวังเล็กน้อย แต่ตอนนี้รินโกะกำลังจะโกรธจนแทบบ้า เธออยากให้ซูน่าหายไปเดี๋ยวนี้เลย แต่ไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายซื้อมันคืนให้ลูกชายตัวเอง แล้วให้รินด้วยตัวเอง นี่ไม่ใช่การขอโทษ แต่เป็นการยั่วยุชัดๆ ฉันคิดว่าจะไม่ได้เจอผู้หญิงคนนี้อีก แต่ใครจะไปรู้ คืนนั้น ผู้หญิงคนนั้นกลับมาอีก แท้จริงแล้วเจตนาของซาค่อนข้างชัดเจน หล่อนมาเพื่อตรวจดูบาดแผลของยูตะ หล่อนเข้าใจทุกอย่างในทันที ยูตะต้องกินเนื้อนางเงือก เขาถึงรอดชีวิตจากเหตุการณ์เรืออับปางนั้นมาได้ เมื่อเรื่องราวมาถึงจุดนี้ ยูตะก็ไม่ปิดบังอีกต่อไป เขาเล่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ซานากลับไม่เชื่อในสิ่งที่ยูตะพูดเลย เธอยังคงจ่อมีดไปที่ยูตะ บังคับให้เขาส่งเนื้อนางเงือกออกมา แต่ยูตะกลับยืนยันว่าตัวเองเป็นอมตะ ซานาไม่มีทางเอาชนะเขาได้แน่นอน ดูเหมือนจะรู้ตัวว่ายูตะไม่ได้โกหก ซานาก็เปลี่ยนทิศทางของมีดทันที แทงเข้าไปที่พ่อของริน ในเวลาเดียวกัน รินที่ได้ยินเสียงก็วิ่งออกมา เมื่อได้เห็นภาพอันโหดร้ายนี้ เธอถึงกับทำอะไรไม่ถูก แต่ในตอนนั้นซานาก็ได้เอ่ยเตือนริน บอกว่าแค่กินเนื้อนางเงือกสามารถช่วยชีวิตพ่อของเขาได้ อย่างไรก็ตาม ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบ รินก็คว้าดาบคาตานะที่อยู่ข้างๆขึ้นมา และฟันลงไปทันที ซูนาล้มลงกับพื้นทันที สิ้นลมหายใจโดยสมบูรณ์หลังจากนั้นหลานจือโยนดาบลงพื้นและวิ่งออกไปข้างนอกเธอทนรอไม่ไหวแล้วเธอต้องหาเนื้อคนเงือกเดี๋ยวนี้เพื่อช่วยชีวิตพ่อของเธอเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้อิงไทก็วิ่งตามออกไปแต่พวกเขาไม่รู้ว่าตอนนี้ซาได้ตายไปแล้วแต่แขนของเธอกลับกระตุกสองครั้งหลังจากนั้นฉากก็เปลี่ยนไปที่อุตะและริงโกะที่ออกเดินทางตามหานางเงือกเพื่อที่จะตามหานางเงือกได้สำเร็จพวกเธอตัดสินใจไปยังวังทะเลที่อันตรายที่สุดเพื่อเสี่ยงโชคโชคดีที่ฟ้าดินเป็นใจหลังจากผ่านวังน้ำวนอันน่ากลัวมาได้ในที่สุดพวกเขาก็พบร่องรอยของนางเงือกหลังจากพบเป้าหมายแล้วอุตะก็ไม่ลังเลที่จะกระโดดลงทะเลเขาต้องการใช้พลังของตัวเองจับนางเงือกอย่างไรก็ตามนางเงือกไม่ใช่คนที่ถูกรังแกได้ง่ายๆยิ่งไปกว่านั้นที่นี่ยังเป็นถิ่นของเธออีกด้วยอย่างไรก็ตามเพราะยูตะกินเนื้อนางเงือกทำให้เขาทนทานเหมือนปลิงเมื่อเทียบกับคนทั่วไปเขาจึงมีโอกาสจับนางเงือกได้มากกว่าแต่ทว่าในขณะที่ยูตะและนางเงือกกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หวังไท คนที่ลงมือไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นพวกโจรสลัดกอนิพาพวกมันซุ่มอยู่บนเรือของรินตั้งแต่เนิ่นๆโดยมีจุดประสงค์เพื่อใช้พวกเขาในการตามหานางเงือกและผลลัพธ์ก็ไม่ผิดจากที่คาดการไว้พวกมันหาเจอนางเงือกในตำนานได้อย่างง่ายดายเมื่อเห็นว่านางเงือกสามารถตายแล้วฟื้นได้พวกโจรสลัดเชื่อกันหมดว่าเนื้อของนางเงือกจะทำให้พวกมันเป็นอมตะได้ส่วนยูตะที่หมดประโยชน์แล้วก็ถูกโยนลงทะเลไปส่วนรินก็ไม่ต่างกันเธอถูกพวกโจรสลัดจับตัวไว้แต่เรื่องแปลกก็เกิดขึ้นในตอนนั้นซูน่าที่ควรจะตายไปแล้วกลับมาปรากฏตัวต่อหน้ารินอีกครั้งอย่างสมบูรณ์เมื่อเห็นซานะฟื้นคืนชีพรินก็ตกตะลึง แต่เธอก็ยอมรับความจริงได้อย่างรวดเร็วและเดาว่าซานะก็กินเนื้อนางเงือกเข้าไปจึงกลายเป็นอมตะเกี่ยวกับเรื่องนี้ซานะไม่ได้อธิบายอะไรมากหล่อนบอกกับรินว่าทุกสิ่งที่หล่อนทำลงไปก็เพื่อลูกในท้องเพราะการคลอดลูกต้องการสารอาหารหล่อนจึงวางแผนให้ยูตะไปตามหาเงือกมีเพียงเนื้อเงือกที่สดใหม่ที่สุดเท่านั้นที่จะให้สารอาหารแก่หล่อนได้เพียงพอและเมื่อคำนวณเวลาดูแล้วก็ใกล้ถึงเวลาที่จะกินเนื้อเงือกแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหลินจือก็จะถูกพาตัวขึ้นเรือไปด้วยเพราะความสวยของหลินจือหัวหน้าโจรสลัดตาเดียวตั้งใจจะเอาเธอเป็นภรรยาแต่คำตอบของหลินจือคือถ่มน้ำลายไปเขากัดนิ้วเขาหลังจากฉากนี้โจรสลัดตาเดียวก็หมดความอดทนโดยสิ้นเชิงเขาตัดสินใจฆ่ารินทันทีแต่ในจังหวะนั้นอุมิที่เพิ่งฟื้นคืนชีพก็รับรินไว้ได้ทันเวลาเมื่อเห็นอุมิฟื้นขึ้นมารินรู้สึกตื้นตันใจอย่างมากแต่ในขณะเดียวกันฉันได้เปิดเผยวิธีที่จะฆ่ายอนตาให้สิ้นซากนั่นคือต้องตัดหัวมันเมื่อได้ยินดังนั้นโจรสลัดตาเดียวก็ประกาศว่าใครก็ตามที่ตัดหัวยอนตาได้จะได้รับรางวัลเป็นเนื้อเงือกทันทีนั้นเหล่าโจรสลัดตัวเล็กๆก็กรูกันเข้ามาอย่างไรก็ตามเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีร่วมกันของยูตะและริงโกะลูกน้องพวกนี้จะต้านทานได้อย่างไรท่ามกลางความโกลาหลยูตะพุ่งเข้าไปพร้อมกับมีดแทงเข้าที่หน้าอกของโจรสลัดตาเดียวครั้งนี้โจรสลัดตาเดียวก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปจำต้องลงมือต่อสู้กับยูตะด้วยตัวเองแต่เขาไม่คาดคิดว่าลูกน้องของเขาจะฉวยโอกาสแอบกินเนื้อนางเงือกกว่าที่โจรสลัดตาเดียวจะทันได้ห้ามลูกน้องของเขาก็กลืนเนื้อนางเงือกเข้าไปหมดแล้วพวกมันแอบดีใจที่ตัวเองจะได้เป็นอมตะแต่ไม่คาดคิดว่าในวินาทีต่อมาร่างกายของพวกมันก็เริ่มกลายพันธุ์ทุกคนต่างก็เจ็บปวดทรมานและรูปลักษณ์ก็กลายเป็นประหลาดอย่างที่สุดในตอนนั้นซาที่กำลังกินเนื้อนางเงือกอย่างสบายๆก็ได้พูดความจริงออกมาในที่สุดเนื้อนางเงือกเป็นยาอายุวัฒนะจริงแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นยาพิษร้ายแรงมีเพียงไม่กี่คนที่โชคดีอย่างมากเท่านั้นที่จะบรรลุความเป็นอมตะส่วนคนอื่นๆถ้าไม่ตายทันทีก็จะกลายเป็นปีศาจและความจริงก็เป็นเช่นนั้นเหล่าโจรสลัดที่อยู่ตรงหน้าได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดน่ากลัวแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือโจรสลัดตาเดียวกลับไม่เปลี่ยนแปลงในทางกลับกันบาดแผลของมันกลับหายอย่างรวดเร็วดูเหมือนว่ามันจะเป็นผู้โชคดีหลังจากได้รับความเป็นอมตะโจรสลัดตาเดียวก็เริ่มกำเริบเสบสารมันคุยว่าจะใช้ร่างกายอมตะของมัน แต่ทุกอย่างจะง่ายอย่างที่มันคิดจริงหรือ ทันทีที่มันและยอตะปะทะกันไม่กี่ครั้ง ดวงตาของมันก็เปลี่ยนไป ที่แท้ร่างกายของมันแข็งแกร่งเกินไป เลยแสดงอาการช้าไปหน่อยเท่านั้น เรื่องราวมาถึงขั้นนี้แล้วซูน่าก็ไม่ปิดบังตัวตนของตัวเองอีกต่อไป เธอไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นนางเงือกชั้นสูงที่มีสองขา พวกนางเงือกในมหาสมุทรแท้จริงแล้วคือสารอาหารที่จำเป็นต่อการให้กำเนิดลูกของพวกเธอ แน่นอน และเด็กคนนี้ก็ไม่ใช่ลูกของโจรสลัดตาเดียว แต่เป็นลูกของสามีผู้ล่วงลับของเธอ แท้จริงแล้วซานตั้งท้องมาตั้งแต่สามปีที่แล้ว ถ้าเธอไม่โดนโจรสลัดจับตัวไปตอนนั้น เขาก็คงไม่ยุยงให้คนอื่นไปตามหาคนเงือก เมื่อได้ยินข่าวนี้หัวหน้าโจรสลัดตาเดียวก็โกรธจนแทบคลั่ง แล้วก็กลายร่างเป็นปีศาจขึ้นมาทันที ด้วยร่างกายที่ใหญ่โตอยู่แล้ว หลังจากกลายร่างเป็นปีศาจขนาดของมันเพิ่มขึ้นหลายเท่า แม้ว่าจะมีคนหลายสิบคนร่วมกันโจมตีมัน ก็ไม่สามารถสร้างบาดแผลที่ร้ายแรงได้ และเพื่อกำจัดสัตว์ประหลาดยักษ์ย้ายตัวนี้ ยูตะตั้งใจที่จะใช้ร่างกายที่เป็นอมตะของเขา เพื่อทำให้มันอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ แม้ว่าจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดแล้ว โจรสลัดตาเดียวก็ยังคงไล่ตามซาไม่ลดละ ทันทีที่มันเกือบจะจับตัวซาได้ ซาก็กระโดดขึ้น แล้วกระโดดลงทะเลไป รอยยิ้มที่เหลือบมองกลับมาขณะอยู่กลางอากาศ ดูเหมือนจะแสดงให้เห็นว่าเธออารมณ์ดีมาก